สุขสบายหมดเกียง
มีหยังน้อบาดนี่
มวนหมู่มาฟังลำแม่นเอาหูมาน้ำบ่นอลุงปัง
คว ร ป๊าดเอาเสิร์ช
เป็นได้จำปีมวนบ่
เฮ้อ
ห่วย
เรื่องเจ้าคืองามแท้
โอ้ยห่าคนเอ้ย ว่ามันย่องกัน บัดได้แท้สะออนดอกดาวเรื่องติ
อ้าวมวนอยู่
เออจังสินี่แม่
แต่ว่าดอกเรื่องเจ้างามอีหลีได้เอา
บ่งามได้จังใดเอาไส้ บุญมาฟาดโก
อืม
บำรุงต้น บำรุงผล
อืม
เพิ่มผลผลิต ควบคู่กับตัวนี้ได้จำเป
อืม อีหยัง
เน่บุญมามิกฟอส ป้องกันเชื้อราแก้ปัญหารากเน่า
โอ้สมพอละเนาะ
ควบคู่กัน
ใส่ควบคู่กัน
เออ
ดอกกะใหญ่
แมน
เหลืองกะเหลือง
เออ
ต้นกะเขียวงามงาม
ถูกต้องเลย
เออเอา
ว่า
ให้ถามแน่บาดนี้
อืม
เจ้าไปหัดร้องหัดลำมาแต่ทางใดคือลำม่วนแท้
เว้าก็ว่าคุย
คุยแน่
เอาเนี่ย
อืม
สมัยตัวยังเป็นลมแรงมันบ่ เฮาเนี่ยพระเอกเก่า คณะเพชรวิเชียรลุงลำเพลิน
อืม
บ้านแหดประกอบผลแล้ว ข้อหนักหัวสักทวน
เอา ได้พวงมาลัยหลายบ่เอา
บ่ แบกลำโพง
เฮ้ย
เว้าก็เว้าจำปี พ่อไปอยู่คณะเพชรวิเชียรเนาะ หมอลำมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเด้
อืม
เอานี่ก็เลยได้ขึ้นลำเป็นพระเอกตลอดเลย
โอ้โธ่เป็นพระเอกพุ่นน่ะ
แมน ที่สำคัญเดินสาย เลาะโค้งเนี่ย
เออ
ไล่มาแต่หนองคาย นครพนม
เออ
มุกดาหาร
อู้
อุบล
ป๊าด
เต้าโง่มาเถี่ยฮอดยโสไปมาบัด
ป๊าดติโธ
อืม
แต่ว่าเจ้าคือเศร้าลำสั่น
เศร้าละเนาะ
เอา คนบ่มักบ่
มาก
หรือว่าคนบ่เบิ่งบ่
เบิง
เอ หรือว่าคนบ่นิยมบ่เอา
นิยม
แน่
จำปีโดยเฉพาะเอาออก หน้าห้านนี่เด้อ
เออ
ผู้เฒ่านี่ตบมือสวดสวด
ฮันคันคนมักปานนั้นคือเศร้าลำสั่นเอา
ก็เศร้าละเนาะ เมื่อยแบกสอบเขาเว้ย
แบกสอบเขา
เออ หมอลำขอเขา
หมอลำขอเขา
เออ
โอ้ยน้องเอาเสิร์ช ข่อยก็ว่าแม่นเจ้าเป็นพระเอกหมอลำลำอยู่เทิงหานใหญ่ๆพุ่นแหม
บ่ละกับบ่ลำขอเขานี่ละ
บัดได้แท้ หมอลำเกษตรกรตัวนี่
เออ
ฟังอยู่บักดนพุ่นน่ะ
เบิ่งศิลป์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 